เจ้าบ่เคยคิดว่าข่อยกระเทยน้ำบานที่ดำกระบาไปก็โลดจะบอกว่าไหนก็ได้ส่วนผู้เจ้าบ่ไปบ่สนใจดอกค่ะ นี่ถนนแล้วก็ปากแกก็ได้เห็นที่มันกินยังกินไก่กินกาแค่แน่แต่ไก่เตียเป่าผู้นั้นเขาเมาแล้วบ่เว้าจ๋าค่ะ โอ้ยใส่นี่ไม่แต่ชะนี เชอะ มาทางนี้ดีกว่าจังมีแต่ผู้ชาย ไปผู้ชายละเอียด มันสิแทง เมื่อวานเคยได้ยินทบ้านบอก เดี๋ยวเบิ่งกัน จะได้บอกขอทายจะหาตีตะไกงานกฐินงานวัดงานวานใครก็บอกขี้ข้านก็เฮ็ดหนักก็ไผ่เฮ็ดเวียกขาดหน้าขาดไผ่ใครไม่ดีไปใส่เขายังเอาใจเขาสู่คิดดูดูพี่น้องแล้วมาคิดดีตอบลองคิดเบิ่งดู ดูแลกันแล้วใครไปสู้กันสู้บอกกันสู้คอยสิขอความเป็นธรรมแม่นบ่ค่ะ บ่เราใจ อย่าหนีค่ะอย่าหนีคะแนนจริงอย่าหนี สร้างกูเหรอว่ามักดีไซน์ บ่เคยเห็นกระเทยดิอยู่นี่ก็ทายเอาทายเอาดิอยู่นี่ไม่ เมื่อวานก็ได้ยินทางบ้านว่าเขาตอนนี้ที่เฮากระเทยเถ่าผีบ้าปากเพิ่นมีแต่ปล่อยมีแต่ด่าจะเดี๋ยวบอกกระเทย แต่บ่มีผู้ใดแค่ต้องไปไวบ่ผู้ใดก็อย่ามาเถอะกระเทยเถ่ามันตัวโทษถึงการกระทำคิดตรงไหนคุณแม่พี่น้องจะมาคิดบ่มองบ่เห็นใจตาดำๆความดีที่ข่อยกระทำความลำบากตาต่ำตาดำๆกระเทยเถ่าเด้อค่ะ ลูกบ่เคยเห็นกระเทยทองตี ทองสองทองสามแล้วมึงจะทองอยู่ พอมันก็ใช่ชู้โตน่ะเดี๋ยวค่ะ มันไหนสิรับผิดชอบบุ มันนั่นเดี๋ยวว่าได้ส่งค่าเลี้ยงดูส่งค่าเลี้ยงดูแต่อยากคู่แม่มันอยู่ว่าในพ่อขวดอยู่ เฮ้ยมาทายอย่างตำเนี่ยเอาเบิ่งกะคัก สวัสดีกระเทยทางละเอียดน้ำค่าเพื่อนกัน เจอกันสวนสีเวลาตีหนึ่งเป็นต้นไป ถูกใจย่างขามทางไปโรงแรมเก่าๆพ่อกันค่ะ
โอ๊ยเพิ่งเคยเห็น
ทันซีดีขอเป็นแบงค์เดี๋ยวบ่ค่ะ ขอค่าแป้งนะคะ
มันมานี่เลยมานี่เลยมานี่เลยค่ะ
แบงค์อะไรฮะแบงค์อะไรครับ
แบงค์อะไรก็ได้ค่ะขอว่าแต่เป็นแบงค์ใบแดงๆยิ่งดี
อ๋อนึกว่าแบงค์เราไม่มีมีแต่เบิร์ดได้ไหมฮะ
ไม่เอาค่ะตีนมันเหม็น
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่นขอดูบอกว่าหน้าตาหล่อๆเต็มที่หน่อยสิถอดแว่ ดอกหน่อย
อ่ะพร้อมนะคะดูดีๆอย่ากระพริบตา อันซุปข้างนอกสิเบิ้งบ่คะสิเบิ้งกระเทยบ่ซุปข้างนอกสิเบิ้งกับเขามา บ่เคยสูบตียา ไปไหนที่เศร้าสูบมันเหม็น
เอาจากซ้อมบอ
อะไรนะถอด
ก็ดีค่ะอดมาโดนแล้ว
สาม
ใจสิขาด
สามสี่
เดี๋ยว
อ่า
โฟกัสบ่ทันอยู่ ตั้งโฟกัสดีๆก่อน
เออเล่นแอล
เล่น L
เล่นแอล
L ก็สร้างหรือว่าสู่ L อ่ะ อีแซน หัวให้อย่างแซน เธอยังมาใส่สันแต่งตัวอยู่ในแซน
เดี๋ยวจะบอกนะว่าปากนี่น้องแซนเป็นคนทา
ที่แรกกับท่าดีเราแซนมาหมากไหม แหม สองคืนเลยนะคะพี่กินน่ะ
ก็ยังอยากเห็นอยู่ยังอยากเห็นอยู่ สามสี่โอ้โห
สวัสดีครับ
แม่นค่ะซีรีส์วิบูลย์พร้อม ซื้อเล่นพอมันซื้อว่าออก
เนี่ยเอ้า มันหลายคนแถมเนี่ย
โอ้ย
เนี่ย
ท้องเทื่อเดียวหลายพอมันจะคุ้มตัวท้องอย่างเทื่อละพอ
พูดต่อไม่เป็น
สัมภาษณ์เลยค่ะสัมภาษณ์เร็วๆ
พูดต่อไม่เป็นแล้ว เดี๋ยวถามก่อนเตรียมมานานปะเนี่ยชุดเนี้ยใครเป็นคนคิดให้คิดก่อน
โอ้ มันเป็นอาชีพเก่าค่ะ
เอาเหรอเอาถ้าเกิดว่าเป็นโชว์แบบพิเศษเนี่ยต้องการให้ใครมาโชว์ด้วยตอนเนี้ย ถ้าให้เลือกแบบเลือกในเนี้ย
โชว์พิเศษ มีสมัครใจบ่มีสมัครใจบ่
ไปดึงเลยดีกว่าเป็นเรื่องมาเลยต้องการ
ไปดึงเลยแมันบ่ค่ะ
ให้ใครมาโชว์
ผู้ใดว่าต้องแอปมันบ่ค่ะ
แอน
โอ้ยไปเห็นมุมผู้ใดเอาแว่นตาในของหน้ามาให้เนี่ย
อื่นนะใครมีนะ
เฮ้ย แม่นบ่
แอนบอย
ไปพอกันบ่
อะไรครับคุณเอ๋
หัวล้านเห็นอยู่ข้างล่างหัวล้าน
เป็นมาแต่กำเนิดค่ะ แหม จันยาท่าโยธีโอ้ยบ่แม่นยอดบัวงาม
เอาเปลี่ยนนะมือ
แมนจบอันนี้กับศิลปินคือกันเด้อค่ะผู้เขาร้องเพลงอะไรไหมจะอยู่ที่ไหนเห็นใครต่อใครเรียกผมวิลลี่พอผมยกมือชี้ดูเหมือนสตามต้องอายเขิน
อ๋อยิ่งยงเหรอ โอ้ ว่าไปว่าไปพูดถึงนี่ก่อนจุดประสงค์ที่กล้าแต่งตัวอย่างเงี้ยเพื่อ ไม่ใช่พูดผิดเหรอ
ฉัน ผิดค่ะ
ที่ตั้งใจแล้วกันตั้งใจ
โอ้ยว่าสิไปเที่ยวงาน เห็นว่า SPC มีหมอลำมือนี่
งานกาชาดเบิดแล้ว
กาชาติหลงเมื่อกาชาติว่าได้จ้าคนเดียวแม่นบ่หมากาชาติสารคามนี่
เอาพูดแบบเป็นการเป็นงานดีกว่าที่จุดประสงค์ที่ตั้งไม่ใช่ที่ตั้งใจแต่งชุดอย่างเงี้ยเพื่ออะไรเพื่อเอาใจเพื่อสันทนาการเพื่อ
อ๋อก็เพื่อความสนุกสนานของชาวสมาชิก
ขอเสียงปรบมือให้ต้องด้วยค่ะ
มิวสิกมาไปหาทีมงาน SPC กันต่อ
จบ
ขอบคุณค่ะ ผู้ใดอายุบ่ฮอด18อย่าฟังเพลงนี้บ่เกิน20ห้ามหวน เต้นได้เต้น อ่ะใส่กันเต้นแล้วค่ะ มันคุ้มค่าแป้งคุ้มค่าแต่งตัวแน่ ขอบคุณค่ะ เฝ้าหนีไว้แท้ แหมพอกันอยู่กับใดทุกขึ้น สาวซ้ำน้อยเพิ่นสิไปเที่ยวงานนุ่งส่งขาบ้านสายเดียวยังดีหน้าบ่ขาวก็เอาแป้งมาโป หน้าบ่ขาวก็เอาแป้งมาโป ปากบ่งามก็เอาลิ่มมาแลกโอ้ยสร้างว่าท่าหอด ละหันดีไปหอดใส่ว่าหันน่ะ หาแห้งแท้ ฮอดมองงานละเพิ่นก็ไปเบิ่งหนัง ทั้งเฝ้าทั้งฟังหนังกำลังดีเห็นกอหญ้าตายละคาดลาดลงหนังเห็นกอหญ้าตายละคาดลาดลงหนังกอหญ้ามันยังนออยู่แค่แลดหญ้าก็เลยทาง เฮ้ย ละหันดี มันคือทางเข้าห้องแท้โอ้ยพอกันขั้นหนึ่ง เบิ่งหนังไปกับปวดเยี่ยวเจ้าเจ้านั่งไล่แลนฟาวเข้าป่าทันที อันป้านั้นก็เป็นป้าตำแย่ อันป้านั้นก็เป็นป้าตำแย่ขั้นคักขั้นแท้เก่าอยู่แค่โอ้ยมันขั้นเขา ละฮะ ขั้นหอดขาอย่าขั้นหอดหันมาสิเป็นผดพื้นขั้น บ่แค่ขั้นสิ เบิ่งหนังไปกะเก๋าอยู่แค่แค่พวกผู้บ่าวเลยแปลกยังน้อสาวนี่เขาไปทำผู้สาวเก่ายังน้อเขาไปถามผู้สาวเก่ายังน้อสร้างเอียกอายข้อตอบกะปอดกะแตกว่าอีนางเก่าชัดๆละหันนี่เก่ายังตำมันบ่ไกล
หัวเข่า
เฮ้ยสมพ่อได้มาเป็นโสดอีกรอบแล้วนะ ไผว่าฮันหูออกพวกจะถือผู้สาวป่าเด้อพี่น้อง อุ้ยให้สุพรรณฟังเล่าบรรลุเรื่อง แปลว่าค่ะเพลงนี้แปลว่าค่ะ พ่อหายคันเลยอยากกินตำบักหุงอีนางเลยมุงไปซื้อทันทีแม่ค้าตำไปละตาข้าเบิ่งหนังแม่ค้าตำไปตาข้าเบิ่งหนัง บ่ได้ระวังสากเลยมื่นแค่แล้วหลุดมาตามเขา
แค่
ปอ สากคือสิเป็นแต่อันใหญ่เนาะ ร้านตำบักหุ่งร้านนี้มันอยู่ใส่ฮื้อสิไป ทนบ่ไหวละกลับบ้านสากรนะลบไปเมื่อนอนเสร็จแล้วคืนนี้ ถ้ายามองละสองกองบ่หายถ้ายามองก็สองกองบ่หายมันหอนปานไฟ ไม่เลี่ยนลาแหลกนอนเปิดพัดลมทำ โอ้ยไปพัดลมกันนะคะสวัสดีค่ะ